เย็ดเคของไงเอาจุมัน
ไปไทย
เฮ้ย
สายดิ
เฮ้ย ว่าไปแล้วเหยื่ออะไร
สาย เดี๋ยว
กระดิ่งฟูนูนไหม
ปลายาง บิดด่าง
เอามองยก ด้วยแล้วด้วย เอาปลาขึ้นมา
เดี๋ยว <laughs> ด่าง
ขาดน้ำใส่
ว่าได้ มันวน
ตกปลาไกลง่ายจริงๆ
ว่ามันยังนี่
หัวจิก
อุ้ยไม่เดียว
จักใหม่
ยังไงวะ เย็นเมียไม่เดียวเลย
3 ลูก กลัว
เอาไทยก็ยังนั่นแหละ
ไป
ตกปลาไก่ทำไมมันง่ายอย่างนี้
มาลาม
โอ้โห
แม่น้ำมูลครับ
นี่
โอเค
โชว์แล้วโชว์หาง ตัดเลยดิ
หลุดพอดีเอา โดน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  โดนโดด โดด โดน โดด เรียบร้อย ตกง่ายอะไรอย่างนี้ <laughs> ตกง่ายอะไรอย่างนี้ นี่ครับปลากายครับ ใช้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ <laughs>